การเดินทางจากปากซอยพหลโยธิน 67/1 ไปยังคอนโดที่อยู่ในซอยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เรากำลังกลับรถไปที่ซอยพหลโยธิน 67/1 ตรงนี้จะเข้าได้ 2 ซอยนะคะ คือซอยพหลโยธิน 67 และซอยพหลโยธิน 67/1 แต่แนะนำว่ากลับรถแล้วไปเข้าซอยพหลโยธิน 67/1 สะดวกกว่าค่ะ ปากซอยก็จะมีป้ายรถเมล์นะคะสำหรับมุ่งหน้าไปทางปทุมธานีค่ะ รถเมล์นี้ก็จะมีรถเมล์ผ่านหลายสายนะคะ อาทิเช่น 39 ค่ะ เลี้ยวเข้าซอยพหลโยธิน 67/1 ตรงนี้ปากซอยจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ เวลาเลี้ยวต้องระวังรถจากในซอยสวนออกมาค่ะ ที่ถ่ายตอนนี้เป็นบรรยากาศประมาณ 4:30 นะคะ ของวันจันทร์ค่ะ มองไปทางขวามือเนี่ยก็จะมีร้านค่ะ เริ่มมาตั้งขายแล้ว จะเป็นพวกอาหารสดอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะคะ จากทางตรงนี้ค่ะจะทะลุไปที่ซอยพหลโยธิน 69 หากว่าเย็นกว่านี้จะมีร้านมาตั้งเต็มซอยไปเลยนะคะ ไปถึงสุดทางเลยค่ะ ในซอยนะคะก็จะมีทั้งบ้านพักอาศัย condominium แล้วก็สำนักงานค่ะ อย่างตึกที่เราผ่านตึกแรกตรงนี้จะเป็นตึกสำนักงานนะคะ ช่วงเย็นๆคนก็จะเลิกงานค่ะ ก็จะมีรถออกมาจากตัวอาคารค่ะ ตรงเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ อาคารสีน้ำตาลทางซ้ายมือเนี่ยคือ Regent Home Phase 11 นะคะ แล้วก็ไล่ไปค่ะ ก็จะมี condominium มากมายเลยทางซ้ายมือ ส่วนทางขวามือก็จะเป็นบ้านคนค่ะ ถนนจะสัญจรได้2เลนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น condominium Regent Home ค่ะ ในช่วงเย็นๆก็จะมีคนเดินจากปากซอยนะคะ เข้าไปยังที่พักอาศัยค่อนข้างเยอะค่ะ ในซอยนี้มี condominium เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในซอยพหลโยธิน 67 หรือ 67/1 เนี่ย ก็เลยมีคนอยู่ในซอยนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าอย่างคอนโดหนึ่งอย่างเช่น Regent Home 1 ก็มีทั้งหมด 600 กว่ายูนิตแล้ว เข้าโค้งตรงนี้ไปค่ะ ตรงกลางเลยจะมีร้านสะดวกซื้อเป็น Family Mart ค่ะ แล้วก็ถ้าไปทางซ้ายนะคะ จะมีเป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ หน้า Family Mart เนี่ยก็จะมีพวกร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็รถขายผลไม้ต่างๆนะคะ มาขายอยู่ตรงนี้ด้วย คอนโดทางขวามือจะเป็น Regent Home 1 ค่ะ แต่ทางซ้ายนะคะก็จะเป็น SC Residence ค่ะ ถัดมาจาก SC นะคะ ก็จะเป็น condominium คุณากรชัยค่ะ และถัดมาจากคุณากรชัยนะคะ เป็นตึกต่อไปที่เราเห็นอยู่ เป็นอาคาร 7 ชั้นค่ะ ชื่อว่าซีรินเลสนะคะสำหรับซีรินเลสเนี่ย ทางแป๊บเองก็มีห้องให้เช่านะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของซอยพหลโยธิน 67/1 และ 67 นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในซอยนะคะ ผู้คนค่อนข้างพลุกพล่านค่ะ แต่ไม่อึดอัดสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการเดินทางหรือเรื่องคอนโดในซอยนี้ปรึกษาแบบได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-493-5625 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ